อ่ะโอเคครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนไปดูอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมานะทุกคน ซึ่งเป็นภาพรถนะทุกคนที่แบบหลุดออกมาแล้วนะที่ผู้สร้างเกมแบบได้โพสต์นะทุกคน โอเค เป็นรถอะไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะนี่ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเอ่อทวิตเตอร์ของผู้สร้างนะทุกคน ซึ่งรถที่มาใหม่ก็คือคันนี้นะทุกคนนี่ภาพหลุดออกมาแล้วนะ นี่โอ้โห เป็นแบบ ไฟหน้า diffuser ดู เอ่อ ดูยังไงแบบ บอกยากนะคนคันนี้ เดี๋ยวโอเคผมก็ไปสืบมาแล้วนะคนว่ามันคือรถอะไรนะ ซึ่งรถคันนี้อ่ะมันก็คือเจ้า Ford Mustang นะทุกคน นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเจ้า Ford Mustang คันนี้นะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะทุกคน แบบทุกคนคงจะมองแบบ Mustang นะทุกคนเป็นรถที่แบบว่าดุดันใช่ไหมทุกคนเป็นรถสองประตู เครื่อง วี หก วี แปด นะทุกคนเสียงดุดุลั่นๆนะทุกคน แบบลากโล้แบบเป็นรถที่แบบว่าอัตราเร่งโหดลากโล้อ่ะทุกคนเสียงเพราะๆเสียงเร้าใจนะ นี่นี่คือภาพลักษณ์ที่ทุกคนแบบ ภาพจำนะที่แบบทุกคนจะดูเจ้าคันนี้ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเจ้า Mustang คันนี้อ่ะเป็น Mustang ที่แบบ โคตรน่าเกลียดโคตรประหลาดนะทุกคน ก็คือ Mustang Mach E นะทุกคนนี่ Mustang Mustang Mach E นะ ดูดิทุกคนมันเป็น เนี่ยทุกคนเชื่อหรือเปล่าว่าคันนี้คือ Mustang นะทุกคนนี่ นี่ Mustang ทุกคน ผมยังงงอ่ะ Mustang ทำรถแบบนี้ด้วยเหรอวะ เป็นรถทรง เอส ยู วี อ่ะทุกคนแต่ว่าคันนี้เป็นไฟฟ้านะทุกคนนี่ Mark Mark E ก็คือเป็นแบบ Electric Car นะ เป็นรถไฟฟ้านั่นแหละ โอ้โหมันไม่มีความเป็นแบบ Mustang เลยนะคันนี้อ่ะ นี่ แต่ก็นั่นแหละมันคือรถที่ผู้สร้างเกมเขาจะเพิ่มเข้ามานะทุกคนก็คือคันนี้นั่นแหละ Mustang Mark E นะ โอเค แต่ว่าคันที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวแข่งนะเดี๋ยวผมจะลอง search หาดูนะว่าเป็นรถอะไรนะ เฮ้ย ทุกคนผมว่าน่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่านี่ โอเคทุกคนผมว่าคันนี้แหละแน่นอนนะโอ้โห diffuser ไม่ใช่ diffuser ดิ ครีบฉลามด้านข้างนะทุกคนให้แบบเดียวกันเลยนะดูดิ เฮ้ยผมว่าอาจจะเป็นคันนี้ก็ได้นะ โอ้แต่ว่ารถดูดุดันขึ้นมาทันทีนะพอแบบเป็นตัวแข่งนะทุกคนเลย โอ้พอกลายเป็นตัวแข่งมันก็ดูดีไปซะทุกอย่างเลย แต่ว่าเหมือนผมจะเห็นเป็นภาพหลุดนะทุกคนเป็นภาพบางอย่างนะ ที่แบบมีคนคอมเมนต์เยอะแยะนะ เหมือนจะเป็นภาพหลุดนั่นแหละ นี่ทุกคน เป็นท่อนหน้าของเจ้า Mustang นะทุกคนแล้วก็ดูดิเป็น game pass นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะทุกคน อาจจะเป็นรถเติมนะทุกคนคันนี้อ่ะผมว่านะอาจจะเป็นรถเติม เออเอ้ยนี่ไงมีคนแบบ คิดแบบเดียวกับผมหมดเลยนะ นั่นแหละทุกคนมั่นใจแน่นอนเพราะว่าอ๋ออย่างแรกเลยมีร่องตรงนี้เหมือนกันเลยนะทุกคน กับไฟหน้ารูปทรงคล้ายๆกันนะคือผมดูแค่ด้านหน้าตรงนี้กับร่องตรงเนี้ย ก็ น่าจะจบแล้วนะทุกคนก็คือ คำตอบ คำตอบคือใช่แน่นอนนะ Mark E นะทุกคนเอ้ยนี่ไง Fred Mate E Pro นะทุกคนก็คือเป็นก็คือ Ford Ford Mustang นั่นแหละทุกคน Ford Mustang Mark E นะเป็นตัว Pro นะ นี่สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะเราอาจจะไม่ได้รีวิวคันนี้นะทุกคนเพราะว่าเป็นรถ Robux นะรถเป็นรถเติมนะผมไม่ใช่สายเติมนะทุกคน โอเค ก็โอเคนะทุกคน แบบรอดูได้เลยนะ พรุ่งนี้นะทุกคนเกมจะอัปเดตใหม่นะวันเสาร์ช่วงค่ำๆนะทุกคน โอเคก็สามารถติดตามผมได้เลยนะผมจะได้แบบมาสอนทำกิจกรรมนะเพราะว่า ดูจากราดราวนะกิจกรรมน่าใหญ่ๆน่าดูนะทุกคนกิจกรรมนี้นะ น่าจะสนุกแน่นะผมว่า โอเคสำหรับใครที่ว่าชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ไปนะ